สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากทาง Ford นะครับสำหรับ Ford Ranger XLS สองจุดศูนย์ ครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อแต่ว่ายกสูงเหมือนขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอ่อ รุ่นนี้ต้องบอกกันว่าเดิมเนี่ยนะครับเขามีรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะฮะแต่ว่าก็ใส่ออปชั่นออปชั่นเข้ามานะครับแล้วราคาก็ไป เก้าแสน กว่าบาทนะก็มีเสียง feedback กลับมาว่าเอ้ย ถอดบางอันออกมั่งได้ไหมนะครับ ก็เอาเป็นว่า Ford ฟังแล้ว Ford บอกเอ้าก็ทำให้นะครับ ก็มาแทนรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ซะเลย เอ็กซ์ แอล เอส เอาอะไรออกบ้างหลักๆนะครับถ้าเทียบกับ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย ก็คือ ราคาก่อนทำให้ราคาถูกลง นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทโดยประมาณเพราะฉะนั้นตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโดยประมาณก็คือไม่ไม่ไม่เกิน เก้าแสน ละนะแต่ว่าที่บอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ไม่ต้องเอาใส่มานะพวก keyless นะครับ keyless กุญแจปุ่ม push start อ่ะก็เป็นกุญแจดอกเสียบไขแต่ยังมีรีโมทล็อกประตูเหมือนเดิมนะ ระบบ Cruise Control ครับควบคุมความเร็วอัตโนมัตินี่ถ้าดูบนพวงมาลัยจะเห็นเลย นะครับมีเอ่อเครื่องปรับเครื่องเสียงได้นะครับเอ่อเลือก โหมดต่างไอเมนูต่างๆได้แต่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่เคยเป็น Cruise Control อะไรเนี่ยไม่มีละนะฮะเอาออกนะครับ กระจังนะครับพวกการตกแต่งที่เป็นโครเมียม อ่ะไม่เอาใช่ไหมเอาออก ปัดน้ำฝนครับเอาปัดได้ปกติเพราะฉะนั้นระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติไม่เอาเอาออก นะครับ พวกช่องเสียบ ยู เอส บี ไม่ต้องหรอก ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเอาออกนะก็ทำให้ราคามันจับต้องได้ง่ายแต่ว่าข้อดีก็คือว่ายังได้ความเป็น Ford Ranger อยู่ นะครับด้วยดีไซน์ นะครับการออกแบบภายนอกภายในต่างๆเนี่ย ยังมีความเป็น Ranger ที่ชัดเจนนะครับ ตัวกระจังหน้าฝากระโปรงไฟหน้า นะครับแน่นอนพอเป็น ขับสองยกสูงเหมือนขับสี่ต้องมีบันไดข้างมาให้ด้วยจะได้ขึ้นลงได้ง่ายสะดวกสบายนะครับมือจับประตูที่เปิดปิดประตูอะไรต่างๆพวกนี้ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมอ้อระบบแอร์ด้วย ระบบแอร์เดิมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรดิจิตอลปรับอัตโนมัติอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ใช้มือบิดหมุนเอาเลยอยากได้ลมแรงแค่ไหนอยากได้ความเย็นแค่ไหนก็ปรับมือหมุนเอาอย่างนี้ นะครับแต่ว่าหน้าจอตรงกลางตรงนี้ก็ยังมีให้อยู่นะ อ่ายังเป็นหน้าจอสัมผัสเหมือนเหมือนที่มีให้อยู่มาก่อนอยู่แล้วนะครับไม่ได้ว่าโอ้โหตัดออกซะเฮี้ยนเอาจนหมดเลยไม่ใช่ นะครับ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่ หลายคนชอบนอกจากเรื่องดีไซน์ก็คือว่า วัสดุนะครับ วัสดุของ ตัว Ford Ranger นะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เรื่องของการเลือกวัสดุใช้งานนะครับ ดีทรงดีไซน์ช่ององช่องแอร์ก็ ยังเป็น Ranger เหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ได้ลดทอนอะไรออกไปเรียกว่าหลักๆคือเอา ออปชันที่ผมได้พูดไปนั่นแหละตัดลดทอนออกเพื่อทำราคาให้ มันจับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะครับเป็นไปตามที่ หลายๆคน feedback กลับมานะครับมีเสียงเรียกร้องกลับมาว่าลองทำแบบนี้อยากได้แบบนี้เอาราคาจะได้ไม่เกิน เก้าแสน อยู่ แปดแสน ปลายๆประมาณแบบนี้ ทาง Ford ก็บอกว่าได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ยังมีอยู่ก็คือนี่ครับ เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ อัตราเร่งดีทีเดียวนะ ขับสนุกอัตราเร่งดี นะครับแล้วก็มีความ smooth คือเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้กระโชกโฮกฮากแต่อย่างใดเดี๋ยวผมกดคันเร่ง kick down ให้ดู เนี่ยพอเรา kick down ไปเนี่ย ไม่ได้ว่าดึงปื้อปึ้งไม่ให้เนี่ยนี่ครับฟืดความเร็วก็ขึ้นรอบเครื่องขึ้นทำงานไป นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ยังมีให้อยู่นะครับในตัวของเจ้า Ford Ranger XLS คันนี้นะครับการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ใช้ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะ ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน นะแต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะลองดูอาจจะลองเปลี่ยนยางดูซะหน่อย นะครับ ถ้าเน้นใช้งานในเมืองก็เลือกยางที่มันมันนุ่มเงียบหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเน้นโอ้บอกส่วนใหญ่ใช้งานอยู่ต่างจังหวัด มีการบรรทุกเน้นทางแบบว่าสมบุกสมบันก็อาจจะขยับไปใส่ยางพวก All Terrain ซึ่งนอกจากดอกยางสวยเนี่ย คุณสมบัติของยางก็ จะตอบโจทย์การใช้งานได้มากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอามา เล่าสู่กันฟังสำหรับเจ้า Ford Ranger XLS สองจุดศูนย์ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดคันนี้ครับ ต้องบอกว่าเจ้า Ford Ranger XLS นะครับ Double Cab สี่ ประตูคันนี้ผมว่าความน่าสนใจอย่างแรกเลยคือการ ฟังสิ่งที่มีคนบอกมาเสนอมาครับ เพราะว่าต้องบอกว่า เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเมื่อไปเปรียบเทียบกับตัว เอ็กซ์ แอล ที เดิมเนี่ยนะครับ ราคาถูกลง หกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่บอกว่าหลายคนบอกไม่จำเป็นไม่อยากใช้งาน เช่น ในเรื่องของ keyless ในเรื่องของปุ่ม push start นะครับ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะต่างๆ เหล่านี้พอบอกว่าไม่ได้ใช้งานทาง Ford บอกอ่ะได้ งั้นก็ทอนออกไปนะครับเหลือเป็น เอ็กซ์ แอล เอส แบบนี้แต่ว่าอรรถประโยชน์ในการใช้งานยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือการเป็นรถกระบะ สี่ ประตูที่ ขับง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับ ต้องบอกว่าสมบุกสมบันได้ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ผมชอบจริงๆ ก็ยังต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ย เทอร์โบตัวนี้ผมว่าขับสนุกอัตราเร่งดีแล้วก็มาเรื่อยๆครับ ไม่กระโชกโฮกฮาก อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องดีไซน์ก็ยังได้ดีไซน์ความเป็น Ranger นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ รวมไปถึงเนี่ยลายล้อมงล้อแม็กต่างๆนะครับ บันไดข้างพวกอ c เซสซอรี่ ที่ขอบกระบะกระบะท้ายมีมาให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่อยากจะมีรถกระบะ สี่ ประตูที่บอกว่าเอาออปชั่นแบบที่ใช้งานจริงๆนะครับไอ้ที่เหลือเกินไปเนี่ยไม่ต้องเอามา เพราะฉะนั้น Ford XLS ตัวนี้แหละนะครับน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณในราคาระดับ แปดแสน กว่าบาทนี่แหละครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ